สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมา 3 วันนะครับ เนื่องจาก ติด ภารกิจงานประจำนะครับ เลย ไม่มีเวลา ที่จะ หาผ้าแล้วก็อัพลงนะครับ วันนี้ ช่วงเช้าเขามีนัดพระเครื่องนะครับ ที่ระยอง ก็เลย เป็นวันหยุดของผมด้วยนะ ก็เลยถือโอกาสไปตั้งแต่เช้า นะครับ ไปดูนะครับ ตั้งแต่เช้าคนเยอะมาก ก็ได้มานะครับ ได้มาประมาณ 7-8 รายการนะครับ จึง ขอเอามา อัพลงเพื่อที่จะเปิดแบ่งปัน ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยว่ามีองค์ไหนบ้างนะครับ องค์นี้เป็นหลวง ปู่หงนะพี่ๆนะปู่หงนะครับ พรหมปัญโยสุรินทร์นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หงน่าจะ รู้ดีนะครับว่า หลวงปู่ เก่งนะครับเก่ง พุทธคุณก็ครบเครื่องครับ เมตตาแคล้วคลาด นะสุสานทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ใช่ไหมครับ พรหมปัญโยนะเสาห้าพรหมปัญโย ด้านหลังเป็นรูปหงส์นะครับมังกรนะฮะแล้วนก คู่กัน พบเจอน้อยนะเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่ๆพบเจอน้อยมากนะ เลี่ยมกันน้ำ อย่างสวยเลย พร้อมใช้เลยนะครับ เอาไม่แพงนะพี่นะ เหรียญนี้เอาไม่แพงนะครับ สวยนะครับ สวยกิ๊บเลย นะฮะสวยกิ๊บเลย อ่ะ ใคร กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่มีผิดหวัง สวยแท้ทันท่านนะเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้อย่างดี650นะครับ รวมส่งไปเลย650นะ รวมส่ง นะครับ ไป ดูรายการต่อไปเลยครับ รายการต่อไป โอ้เล็กมาก อุ้ย ล่วง นาคปกนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่ แดง นะครับ สวย <coughs> ปี 36นะครับ ต่อโค้ดนะครับ นะต่อโค้ดชัดเจน เหรียญเนื้อทองแดงรุ่นเนี้ยสร้างแค่ 2,000 ราวๆ 2,600 เหรียญ สร้างไม่เยอะนะครับรุ่นเนี้ย สร้างแค่ 2,600 เป็นเนื้อทองแดงนะสร้างแค่ 2,600 ทุกองค์นะครับจะต่อโค้ด เนี่ยต่อโค้ดเนี่ยครับเห็นไหม ติดคำว่าคูณเนี่ยครับ เนี่ย ติดคำว่าคูณนะฮะต่อโค้ดใช่ไหม ทุกเหรียญจะต่อโค้ดนะครับ เนี่ย สร้างน้อยหายากนะครับ สำหรับนาคปกรุ่นนี้นะ ปี 36 เหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับยังถือว่าสวยเลย นะ อ้าวลูกศิษย์ลูกหาสายหลวงพ่อคูณนะครับ แบ่งไปบูชาได้ที่650 650รวมส่งนะครับ ฮะ650รวมส่ง เนี่ยนะครับหายากสร้างน้อยนะรุ่นนี้นะ ยังมีผิวไฟแดงๆอยู่นะพี่นะ โอเค650รวมส่งครับ เรามาดูเหรียญต่อไป เหรียญพปลเล็กทำไมถึงบอกว่าเล็กเนี่ยครับข้างหลัง เหรียญพปลเล็ก หลวงปู่แหวนปี 2521นะครับ สวยเดิมนะครับ ดูง่ายมาก นี่นะครับ ผมพยายามที่จะให้ดูแบบ ทุกซอกทุกมุมนะให้ละเอียด นะครับ เห็นไหม นี่ครับตาเตอชัด ตัวตัดนะครับ ขอบข้างนะ เหรียญนี้เอา400รวมส่งนะครับ400รวมส่ง400รวมส่งนะครับ ไปรายการต่อไปเลยครับ ต่อด้วยหลวงปู่แหวนอีก นี่ก็เป็นเหรียญ นิยมนะยอดนิยมท่านอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่ระลึกสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริม นะครับ นี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะ เนี่ย ต่อโค้ดนะครับชัดเจน เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญ ยอดนิยมของท่านอีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่มีราคา ค่อนข้างที่จะ หลายพันบาทนะ เล่นหากันหลายพันบาท คมกิ๊บเลยนะครับดูหน้าดูตานะครับริ้วจีวรตัวหนังสือคมมาก เนี่ยให้ดูครับชัดเจนเนาะ เนี่ย โค้ดตอก เหรียญมีกระแสเหรียญการปั๊มนะครับขอบด้านข้างเห็นไหม นี่ครับ เรามาดูขอบนะครับ ขอบตัดนะพี่นะ สำคัญสุดเลยนะพี่นะขอบตัดนะ เก๋แท้ดูตรงที่ขอบตัดนะครับ นะ ตัวตัดนะครับพี่ ผมให้ดูละเอียดเลยนะ เนี่ยตัวตัดนะครับ นะครับตัดแบบขาดครึ่งนะครับ สวยกิ๊บ พื้นที่เล่นกันน่าจะหลายพันอยู่นะ ผมเปิดแค่ เอาละเอียดสวยเลยนะ 1,900 รวมส่งนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นยอดนิยมของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะ ผิวเป็นประหลอดอยู่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผิวยังเป็นประหลอดอยู่เลย 1,900 รวมส่งนะพี่นะ1,900 รวมส่ง มาดูนี่ครับเด็ดทีเด็ดเลยเนี่ยเล็กๆนี่ เนี่ยครับ สายของนครปฐมนะครับ เล็ก เล็กมาก ไม่รู้จะซูมยังไง เนี่ยชัดไหมครับพี่ เดี๋ยวซูมก่อน เนี่ยครับดูความเก่าครับ อันนี้ตัวจริงเลยนะพี่นะ เขาเรียกว่าเม็ดยาผงยาเม็ดผงยานะครับ ผงยาจินดามณี หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะครับ ผมได้มาจากพี่ที่รู้จักกัน นะครับแกเป็นคนนครชัยศรีนครปฐมนะ สมัยก่อน นะพ่อแก ไปวัดบ่อยนะครับ แล้วก็ได้มาจากมือหลวงปู่เลยนะ ได้มาจากมือหลวงปู่บุญเลยนะ แกให้ผมมาหลายเม็ดอยู่ แต่ผมก็แจกเขาไปหมด <laughs> แจกเพื่อนๆพี่ๆนะ แจกแกให้ผมมาประมาณ 5-6 เม็ดนะครับ เนี่ยให้ผมมา 5-6 เม็ด เนี่ยเหลือเม็ดสุดท้ายนี่ครับ ดูง่ายนะพี่นะ แบบ แท้แบบไม่ต้อง มีข้อสงสัยเลยนะหนึ่งแท้ที่มา ที่ไปที่มาด้วยสองแท้ที่เนี่ยที่องค์พระด้วย ที่เนื้อพระด้วยนะ เนี่ยครับ ดูความเก่า เม็ดยาผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ของปลอมของเก๊เพียบนะครับ ไม่รู้ว่าพื้นที่เขาเล่นหากันเท่าไหร่แต่น่าก็น่าจะแพงอยู่ อ่ะ แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่าน เอาที่ราคา ไม่เวอร์นะ เอาที่ราคาไม่เวอร์ 1,900 นะครับ 1,900 รวมส่ง นะครับ 1,900 รวมส่ง ไม่มีหรอกครับ ในสนามก็หายากมีแต่ของเก๊นะ เนี่ยตัวจริงพี่ เนี่ยครับตัวจริงเลย จริงทั้งที่มาที่ไป นะครับจริงทั้งองค์พระเนื้อพระนะ เนี่ยครับ 1,900นะครับ เม็ดเล็กๆ พุทธคุณก็ ครบอะครับครอบจักรวาลนะ ครบเลยครบเครื่องเลยเมตตามหานิยม นะครับ แก้คุณไสยอะไรทุกทั้งหลายแหล่นะอันนี้คือเราพูดตามอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ คุณนะสมบัติพิเศษของ มวลสารที่อยู่ในองค์พระที่เขา เล่าสืบทอดต่อกันมานะครับผมไม่ได้มา ตั้งเองนะครับเนี่ย บางคนอาจจะเอ้ยใช่เหรอไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะพี่นะ บางคนหาว่าเรางมงายไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ใครที่หาว่าเรางมงายก็ปล่อยเขา มา เรามาดูองค์ต่อไปเลยครับ กึกเลยพี่ เก่ากึกเลยครับ ตรงเนี้ย ผมตีว่าเป็น ลิงนะลิงหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะครับ พวกเครื่องรางมันตียากนะ มันจบกันยากนะต้องเอาแค่ว่าชอบนะ เครื่องรางนะครับ มันจบกันยากนะ เนี่ย ดูความเก่าของไม้ครับ ผมตีหลวงพ่อดิ่งเลยนะ นี่ครับ ลิงจับหลักนะครับลิงจับหลักหลวงพ่อดิ่งเขามีหลายพิมพ์นะพี่นะไม่ใช่ว่ามีพิมพ์เดียวแบบเดียวนะเขามีหลายคนแกะ มีหลายพิมพ์นะเนี่ยดูความเก่า นะครับ จะเป็นเกจิไหนไปไม่ได้ต้องเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวอย่างเดียวนะครับ ศิลป์แบบนี้นะ ดูที่ความเก่าดูครับเก่ามาก ชอบก็ว่ากัน ใครสายเครื่องราง 2,500 นะพี่นะ เนี่ย 2,500 นะ อันนี้เป็น กรอบเงินนะกรอบเงินโบราณกรอบเงินเก่า 2,500 นะพี่นะใครชอบสายเครื่องรางนะ ลิงจับหลักนะหลวงพ่อดิ่งนะผมว่าหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะใครสายเครื่องรางนะครับชอบ ว่ากันไป 2,500 นะครับ มา มาดูตรงนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับ วัด บางนมโคนะครับ ไปฝากกุ ไปออกที่วัดดงตาล นะครับ ไปออกที่วัดดงตาล ไปดูในประวัติการสร้างมีนะครับ24กว่า ตรงนี้ผงเต็ม นะนี่ผงเต็มเลยนะครับเนี่ย ผงเต็ม <coughs> มีประวัติการสร้างนะครับ ตอนนี้เล่นหากัน แต่ก่อนก็ไม่เท่าไหร่นะ พอมันมีข้อมูลนะครับ ว่า ชัดเจนท่านไปทำ ก็เริ่มเล่นหากัน ตอนนี้ก็หลักหลายๆพัน นะครับ ถ้าออกวัดท่านก็หลายหมื่นหลายแสนนะครับ ถ้าออกวัดท่านเองนะ เนี่ย ดูง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ นะ องค์นี้ผมเปิดราคาแบ่งปันเลยนะ ผมเปิดราคาแบ่งปันเลยนะ เอาแบบไม่ต้องต่อเลยนะพี่นะ3,000นะพี่นะ แต่เขาเล่นกันแพงกว่านั้นแหละนะ ในพื้นที่หรือในเนี่ยเขาเล่นกันแพงกว่านั้นนะ เนี่ยครับ ให้ดูละเอียดเลยนะ เนี่ย ผงเต็ม นะครับ ว่ากัน ไปองค์ต่อไป 3,000 นะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดปี06บล็อกวงเดือนนะพี่นะเนี่ย บล็อกวงเดือนนะครับ ปี06วัดออกวัดเอี่ยมวรนุชนะทีแรก พวกอะไรนะเขาไม่ยอมรับกันนะทีแรกเขาหาว่ายัดวัดแต่ทุกวันนี้ยอมรับนะครับเพราะว่าได้สร้างจริงนะ ทางวัดยืนยันว่าหลวงปู่ทิม อาจารย์ทิมมาสร้างนะปี06นะครับ และ ลายนามพระเกจิ ที่มาปลุกเสกนะสมัยนั้นโอ้โห สุดยอดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เนี่ย มาหมดนะ อาจารย์ติมวัดช้างให้เนี่ยครับ ผม เอ่ยนามไม่หมดนะประมาณ108รูปนะครับ108รูป ล้วนแล้วแต่ นะล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นนะครับในสมัยนั้นนะ มาร่วมเสกเหรียญนี้เป็นบล็อกวงเดือน นะครับ ดูโคตรง่ายเลยสวยด้วย นะครับเนี่ยให้ดู นะครับวงเดือนนะครับเนี่ย สวย จมูกแทบไม่โดนนะพี่นะถือว่าเจ้าของเดิมเขาเก็บไว้ดี นี่นะตัวตัด 1,500 รวมส่งนะครับ สภาพแชมป์นะ บล็อกวงเดือนนะครับนิยม 1,500 รวมส่งนะพี่นะ วัดเอี่ยมวรนุชปี06นะครับเกจิชื่อดังมากมายร่วมปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอาจารย์ทิมวัดช้างให้ นะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ มากมายหลาย108รูปอะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ที่จำได้นะ หลวงปู่ดู หลวงปู่ศรีวัดสแกอะไรประมาณนั้นนะ ผมจำชื่อไม่หมด ลองไปเปิดดูนะครับประวัติการสร้างนะ โอเค นะครับ 1,500 รวมส่งนะครับเหรียญแชมป์ บล็อกวงเดือนด้วยพี่ สภาพแชมป์เลย ดูตรงนี้ก่อนเล็กๆก่อน อันนี้น่าจะ เลี่ยม ทองนะ